I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โรเบอร์สันลั่นอยากอยู่ลิเวอร์พูลจนแขวนสตั๊ด แอนดรูโรเบอร์สันนะครับฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลประกาศชัดเจนอยากอยู่กับทีมไปจนกว่าแขวนสตั๊ดชี้ตอนนี้หงส์แดงเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกอยู่แล้ว และอยากจะพาทีมคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้มากกว่านี้อีก แอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลยอดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกกล่าวว่าตนอยากอยู่กับทีมไปจนเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพโดยบอกว่าณตอนนี้หงส์แดงก็เป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกอยู่แล้ว โรเบอร์สันย้ายจากฮัลซิตี้นะครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนักแต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นยอดแบ็กซ้ายคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้รวมถึงช่วยให้ทีมได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครอง หลังจากโดนถามระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษเขาอาจจะอยู่กับทีมไปจนกว่าแขวนสตั๊ดหรือไม่นั้นโรเบอร์สันก็ตอบว่านั่นคือแผนงานของผมผมต้องรอดูกันนะครับว่าผมจะยังดีพอที่จะเล่นให้กับทีมต่อไปจนถึงอายุ สามสิบสาม หรือ สามสิบสี่ ปีหรือเปล่าผมไม่อยากย้ายไปไหนทั้งนั้น สโมสรแห่งนี้สร้างความพิเศษให้กับผมในช่วงเวลาสั้นๆ ครอบครัวของผมรักที่นี่ผมเองก็รักที่นี่และไม่อยากย้ายไปไหนทั้งสิ้นตอนนี้มันไม่มีทีมไหนในโลกใบนี้ที่ดีไปกว่าลิเวอร์พูลอีกแล้วดังนั้นทำไมถึงจะมีคนในกลุ่มเราที่อยากจะย้ายออกจากทีมด้วยล่ะเรามีขุมกำลังวัยหนุ่มเราต้องมองไปถึง ห้า ปีต่อจากนี้เพื่อพยายามคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้มากกว่าเดิม การเริ่มต้นภารกิจนั้นด้วยการได้แชมป์รายการใหญ่ๆมาครอบครองสองรายการมันทำให้รู้สึกดีอยู่เสมอและเราก็มีอิสระที่จะเดินหน้าต่อไปพร้อมทั้งคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้มากกว่าเดิม ความรู้สึกค่ำคืนนี้ที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกันมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแค่หนึ่งหรือสองครั้งในอาชีพการเล่นของเราแต่เราอยากสัมผัสกับความรู้สึกแบบนั้นตลอดเวลานั่นจะเป็นแรงผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้าในฤดูกาลหน้าและในอีกหลายซีซั่นต่อๆจากนี้นะโอ้ ป๋าเฟอร์กี้ส่งข้อความถึงเคนนี่เดลกลิชหลังลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งแดนผู้ดีได้ส่งข้อความยินดีกับท่านเซอร์เคนนี่เดลกลิชในโอกาสที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรก เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งข้อความแสดงความยินดีกับเซอร์เคนนี่เดลกลิชในโอกาสที่อริตลอดกาลอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นสมัยแรก เซอร์เคนนี่เดลกลิชบอกว่าสมัยที่เขาคุมทีมลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน อดีตกุนซือของปีศาจแดงรวมทั้งไบรอันคริสและไมค์ซัมเมอร์บีที่เปรียบเสมือนมือขวาและมือซ้ายแต่เมื่อฤดูกาลจบลงทุกคนก็เหมือนกับเพื่อนกันอยู่เสมอร่วมแสดงความยินดีในความสำเร็จแม้ทั้งคู่จะแข่งขันกันมาโดยตลอดทั้งซีซั่นก็ตาม สำหรับเซอร์เคนนี่เดลกลิชเป็นกุนซือที่พาหงส์แดงลิเวอร์พูลได้แชมป์สมัยก่อนหน้าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเคยนำแบล็กเบิร์นโรเวอร์กุหลาบไฟได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนจะกลับมารับงานในถิ่นแอนฟิลด์ครั้งและเป็นกุนซือที่คว้าตัวจอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีมคนปัจจุบันเข้ามาจากซันเดอร์แลนด์ พูดถึงกัปตันเห็นด้วยว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าแม้ช่วงแรกฟอร์มการเล่นจะถูกวิจารณ์และเกือบที่จะย้ายออกจากทีมไปฟูลแลมแล้วแต่ในที่สุดเขาก็คือกัปตันทีมที่ถูกถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์สโมสรโลกรวมทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำหนดมอบแชมป์ในเกมรองสุดท้ายนัดเปิดบ้านพบกับเชลซีในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ หงส์แดงแห่แชมป์ได้หากอังกฤษไม่มีโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสองลิเวอร์พูลจะสามารถทำการแห่แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ที่แอนฟิลด์นะครับในช่วงต้นฤดูกาลหน้าแต่มีข้อแม้ว่าอังกฤษจะต้องไม่มีการแพร่ระบาดระลอกที่สองของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามการรายงานจากเดลิเมลนะครับระบุว่าณตอนนี้หงส์แดงได้มีการหารือกับรัฐบาลในเรื่องกล่าวซึ่งมีแนวโน้มว่าหากผ่านการพิจารณา จะมีเงื่อนไขในการจัดการจำนวนแฟนบอลที่เข้าสนามและมีกฎที่เข้มงวด ตอนนี้นอกจากการทำการข้อตกลงและหาแนวทางที่ชัดเจนเพื่อควบคุมการจัดงานให้อยู่ในระเบียบอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือจำนวนของผู้ติดเชื้อจะต้องลดลงอย่างต่อเนื่องและต้องไม่มีการแพร่ระบาดระลอกสอง หากเป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าวเดลิเมลเชื่อว่ามีโอกาสที่หงส์แดงจะได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลในเดือนกันยายนรวมไปถึงสโมสรอื่นๆจะได้รับอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามกันได้อีกครั้ง ในส่วนของจำนวนแฟนบอลก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันนะฮะที่ทางรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องกำลังหารือกันว่าจะให้จำนวนเท่าไหร่โดยมีรายงานนะครับเปิดเผยออกมาว่ามีโอกาสที่สโมสรต่างๆจะได้รับอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเท่านั้นหรือความเป็นไปได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าจะทำให้สโมสรในลีกสูงสุดพอใจมากกว่า สำหรับรัฐบาลอังกฤษกำลังประกาศระยะที่สี่ในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นการอนุญาตให้แต่ละทีมเดินทางและไม่ต้องกักตัวในตอนขากลับส่วนระยะที่ห้าก็คือการประเมินเรื่องที่จะให้แฟนบอลกลับมาเข้าสนามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้ยลุ้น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 นะครับสำหรับแฟน เห็นว่าหวานเจี๊ยบอ้อน JK คุมลิเวอร์พูลต่อไปอีกนาน เจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นผู้จัดการทีมในประวัติศาสตร์ในถิ่นแอนฟิลด์หลังทำให้พลพรรคหงส์แดงกลับมาครองแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในรอบ สามสิบ ปีกระทั่งได้เสียงชื่นชมอย่างต่อเนื่องในวงการลูกหนัง รวมถึงล่าสุดจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ได้ออกมาเชิดชูกุนซือของทีมว่าเมื่อคุณชนะคุณจะเห็นเขาออกมาเต้นอยู่กลางฟลอร์พร้อมกับงานปาร์ตี้แต่เมื่อเราแพ้วิธีเขาจัดการกับทีมนั้นมันช่างน่าเหลือเชื่อมาก ผมรู้สึกเสมอว่าเขาเจอร์เก้นคล็อปมีความเชื่อมั่นในผู้เล่นในทีมทีมนี้หลังจากในรอบชิงชนะเลิศในแต่ละครั้งถ้าเราแพ้เราจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเราชนะเราจะรู้ว่าเราควรเดินหน้าต่อไปอย่างไร ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาถึงเมลวูดสิ่งที่เขาทำมันน่าเหลือเชื่อมากผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าเขาทำอะไรไปบ้างกับสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่มาถึงแต่ผมมองว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปอีกนานและเดินหน้าสู่ความสำเร็จต่อไปด้วยกันแฮนเดอร์สันกล่าวสำหรับลิเวอร์พูลครับถึงแม้จะการันตีแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปแล้วแต่ก็ยังเหลือเกมให้ลงเล่นอีกเจ็ดนัดนะครับโดยจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล ไบรตัน เบอร์ลี่ อาร์เซนอล เชลซี และนิวคาสเซิล จินี่ยกย่องเจอร์เก้นคล็อปสุดซื่อสัตย์และภักดีชี้แชมป์นี้เต็มไปด้วยคุณค่า จินี่วาในดุงนะครับมิดฟิลด์ชาวดัตช์ออกมายกย่องแฟนๆหงแดงที่มีความซื่อสัตย์ต่อสโมสรลิเวอร์พูลโดยรอคอยเป็นแชมป์ลีกสูงสุดมายาวนานถึงสามสิบปีซึ่งนั่นทำให้การได้แชมป์ในครั้งนี้ถือเป็นแชมป์ที่มีคุณค่าและสวยงาม ลิเวอร์พูลเพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับหลังทำแต้มคะแนนทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จนไล่ไม่ทันแล้วแม้เหลือการแข่งขันอีกเจ็ดนัดก็ตาม มันเป็นเรื่องที่ยากที่จะบรรยายความรู้สึกนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าผมมีความสุขมากจริงๆผมดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมทีมนี้และสโมสรแห่งนี้วานิดุมที่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันสิบหก กล่าว ผมมีความสุขกับการที่เราสามารถนำแชมป์ลีกสูงสุดมามอบให้กับแฟนๆนั่นเพราะพวกเขาต้องรอมานานเหลือเกินแฟนๆมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสโมสรมานานนับตั้งแต่ก่อนผมย้ายมาที่นี่เสียอีกมันยิ่งทำให้การได้แชมป์ดูสวยงามยิ่งขึ้น และคุณมีแฟนบอลเช่นนี้อยู่คุณมอบหนึ่งของขวัญที่สุดล้ำค่าที่สุดให้กับพวกเขามันยิ่งใหญ่ทำให้เรื่องนี้สวยงามกว่าที่เป็น โอเว่นยกให้หงส์ชุดแชมป์ลีกนี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลยกให้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลชุดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในฤดูกาลนี้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองอย่างเป็นทางการเพราะทำคะแนนทิ้งขาดเรียบร้อยแล้วแม้จะเหลือการแข่งขันเจ็ดนัดก็ตามลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมจริงๆเป็นช่วงเวลาที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานโอเว่นบอกเจอร์เก้นคล็อปจะกลายเป็นตำนานผู้จัดการทีมเขาพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปมาแล้วและตอนนี้ก็ได้แชมป์ที่พวกเขาต้องการที่สุดในช่วงเวลาที่ผ่านมาแชมป์พรีเมียร์ลีกคือสิ่งที่ทุกคนต้องการมานานผมมั่นใจว่าทุกคนที่เมอร์ซีไซด์จะตื่นเต้นและมันควรจะเป็นแบบนั้นผู้เล่นสมควรได้รับคำชมและเครดิตอย่างมากเลยนะครับมันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากแต่พวกเขาก็ทำงานด้วยการเป็นทีมที่ดีที่สุดทำคะแนนทิ้งห่างทีมอื่นๆสถิติเป็นข้อพิสูจน์ในสิ่งนั้นและพวกเขาจะขึ้นทำเนียบเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเจอร์เก้นคล็อปสามารถทำทีมนี้ประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกได้เหมือนกับเมื่อ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีก่อนที่ลิเวอร์พูลครองความยิ่งใหญ่ผมคิดว่าที่เมอร์ซีไซด์คงภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะฮะ ไมเคิลโอเว่นอดีตตำนานสโต๊กซิตี้กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับวันนี้เป็นวันพระอย่าลืมทำบุญกันนะครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.